จะมานำเสนอธุรกิจก็คือธุรกิจผมจะเป็นธุรกิจแว่นตานะครับ ชื่อว่า CU จะเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจแว่นตาที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับ
ค่ะสำหรับของกลุ่มเรานะคะก็คือจุดแข็งของกลุ่มเราก็คือ แว่นตาของเราเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำมีจำนวนตัวแทนจำหน่ายเยอะใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานและมีขั้นตอนในการผลิตที่ไม่ซับซ้อนค่ะสำหรับจุดอ่อนนะคะคือสินค้าของเราเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแล้วก็สินค้ามีอายุการใช้งานค่อนข้างนานก็คือแว่นตาหนึ่งอันเนี่ยคนเราก็ใช้ได้นานก็คือทำให้จุด ยอดขายของเราเนี่ยอาจจะกระตุกหรือว่ายอดขายน้อยลงได้ค่ะ โอกาสนะคะคือผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาแล้วก็ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็ต้องใช้แว่นสายตากันใช่ไหมคะแล้วก็ นอกจากผู้สูงอายุก็ยังมีคนในช่วงวัยอื่นที่ยังใช้แว่นสายตากันอยู่นะคะแล้วก็อุปสรรคก็คือปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์หรือบริษัทใหญ่ๆในการผลิตแว่นตาที่ติดตลาดไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ แว่นตาเนี่ยเป็นสินค้าที่มีของเลียนแบบได้ง่ายนะคะค่ะ
ก็มาถึงกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดของกลุ่มผมก็จะมี 4 กลยุทธ์ด้วยกันนะครับ กลยุทธ์แรกก็คือกลยุทธ์ของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือกลยุทธ์ คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ จะผลิตมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายคือของผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ แว่นตาของเราเนี่ยคือจะผลิตด้วยวัสดุที่มีความทนทานสูงนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา แล้วก็ แว่นตาของเราก็คือจะมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายดีไซน์ แล้วก็หลากหลายราคาด้วยนะครับ มาถึงกลยุทธ์ที่สองเอ้ยกลยุทธ์ที่สองนะครับ ก็คือกลยุทธ์การจัดจำหน่ายนะครับ ก็คือสินค้าของเรานะครับ คือเราจะเป็นผู้ผลิตแล้วก็จะจำหน่ายสินค้าไปยังผู้บริโภคโดยการที่มีการผ่าน คนกลางนะครับ มีพ่อค้าคนกลางหรือว่าร้านค้านะครับ แล้วก็ สินค้าของเรานะครับ จะมีระยะเวลาการรับประกันสินค้านะครับ หากสินค้ามีการชำรุดหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับ ในเวลาที่เราได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็หากมีการซื้อหากมีการสั่งสินค้าของเราในเป็นจำนวนมากๆนะครับทางเราก็จะมีส่วนลดให้ครับ กลยุทธ์ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นกลยุทธ์การบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์ของเรานั้นจะสามารถปกป้องสินค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของเรานั้นจะมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ กลยุทธ์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์การให้ข่าวสารนะครับ ก็คือ ทางบริษัทเรานะครับจะมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าเป็นหน้าเว็บอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการโฆษณาสินค้าและอัปเดตสินค้าอยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณครับ